เคล็ดลับความสำเร็จข้อที่สี่ ทำในสิ่งที่คุณรัก เมื่อคุณได้เริ่มทำในสิ่งที่ตัวเองรัก คุณจะไม่ต้องทำงานอีกเลยตลอดทั้งชีวิต การได้ทำในสิ่งที่คุณรักคือหนึ่งในสุดยอดเคล็ดลับของการประสบความสำเร็จทางการเงิน และหนึ่งในความรับผิดชอบสำคัญในชีวิตของคุณคือการค้นหาว่าแท้จริงแล้วคุณมีความสุขกับการทำอะไร คุณมีพรสวรรค์ทางด้านไหน จากนั้นจึงทุ่มเททุกสิ่งอย่าง อย่างหมดใจให้ออกมาดีสุดๆไปเลย สำหรับบรรดาเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตนเองแล้ว จุดแข็งตามธรรมชาติและความสามารถของพวกเขาคือ สิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานและบรรลุผลลัพธ์ ที่พึงปรารถนาในสาขาอาชีพของพวกเขา เศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตนเองส่วนใหญ่กล่าวว่าพวกเขา ไม่เคยทำงานเลยแม้แต่วันเดียว คุณต้องค้นหาสาขาอาชีพที่คุณดื่มด่ำกับมันจริงๆ นั่นคือเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกทึ่งอย่างมาก ดึงดูดความสนใจของคุณ รวมทั้งแสดงออกถึงพรสวรรค์และความสามารถพิเศษตามธรรมชาติของคุณด้วย เมื่อคุณทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ดูเหมือนคุณจะมีความตื่นเต้น พลัง และความสามารถ ความคิดที่จะทำสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดีขึ้นตลอดเวลา คำถามมีอยู่ว่า ถ้าพรุ่งนี้คุณถูกลอตเตอรี่ได้เงินมาหนึ่งล้านดอลลาร์ คุณจะยังทำสิ่งที่ ทำอยู่ต่อไปหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่เจ๋งมากๆ มันเพียงแค่ถามคุณว่าคุณจะทำอะไร ถ้าหากคุณมีพร้อมทั้งเวลาและเงินทองที่ต้องการ และสามารถเลือกอาชีพของตัวเองได้อย่างอิสระด้วย ถ้าเศรษฐีที่สร้างฐานะขึ้นมาด้วยตนเอง ถูกลอตเตอรี่หนึ่งล้านดอลลาร์ พวกเขาก็ยังคงทำสิ่งที่ทำอยู่ต่อไป เพียงแต่จะทำมันให้ต่างไปจากเดิม ดีขึ้นกว่าเดิม หรือไม่ก็ทำมันออกมาอีกในระดับหนึ่ง พวกเขารักที่ทำมากเสียจนไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าจะเลิกทำหรือเกษียณตัวเอง บางทีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วในวงเล็บเมื่อคุณเลือกได้ว่าจะทำงานหรือประกอบอาชีพอะไร ในวงเล็บปิดก็คือการค้นหาสิ่งที่คุณรักที่จะทำจริงๆ คุณอุทิศตัวให้กับสิ่งนั้นอย่างเต็มที่ ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้เลย มีแบบฝึกหัดท้ายคลิป ระบุประเภทของงานที่คุณชอบทำมากที่สุด กิจกรรมใดที่มีส่วนร่วมมากที่สุดในความสำเร็จของคุณ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ถ้าคุณสามารถเลือกทำงานอะไรก็ได้ และจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณจะเลือกทำงานอะไรจงกำหนดให้งานนั้นเป็นเป้าหมายวางแผน และเริ่มต้นมุ่งไปสู่ทิศทางดังกล่าวตั้งแต่วันนี้ เราไปเคล็ดลับข้อที่ห้า ในคลิปต่อไปนะคะ